พี่น้องครับ นกถือแล้วครับเดี๋ยวผมจะลงไปเบิ้งครับ เฉลยบอกเงาะป่าครับตัวที่11ของเขา ยังมีนกขันอ้อมคู่อ้อมอยู่นะครับผมเสียวแต่นกปลาลงมาผมนกตอนสิต่อไปที่เขา พอมือนี้ผมเฮ็ดงานอยู่นี่เบิดมือ เดี๋ยวรอชมมือพี่น้องผมจะไปใส่กรงให้เบิ่งพร้อม พี่น้องครับ เอาลงมาแล้วครับ เบิ่งสนับปีครับ ซบเหียนเหียน เดี๋ยวไปรอชมครับผมจะไปใส่กรง นกต่อสิไปหมองนี้ครับ นกต่อสิต่อไปนี่ก่อนเดี๋ยวนกนี้ไปใส่กรงครับ จานครับ โตคือสั่นๆครับคือกับสิเป็นนกเมีย แต่ว่าสอต่ำตรงตาด้วยครับ น้อยๆหัวขอด แต่ว่าขาเขานี่ใหญ่ ขาสั่นๆใหญ่ๆอาจารย์ท่านใดพ่อเบิ่งออกครับ คอมเมนต์มาผมเบิ่งในว่านกปูนกเมีย เพราะว่า มันเขารวมต้น อยู่โดนแล้วตัวนี้ผมนั่งเบิ่ง2 ชั่วโมงหมดเลย ก็เห็นคู่ใส่กัน คู่ไปคู่มาผมก็ซองกล่องมึงเห็นได้โดดเหยียบ แต่ว่าโต มีขันอยู่ไกลครับแล้วก็คู่คือกันแต่ว่าเสียงง่ายกันแต่ว่าบ่เป็นคู่ดีดอ่าง เดี๋ยวผมใส่ตุ่มให้เบิ่ง ใส่กรงให้เบิ่ง อันนี้ก็เป็นกรงนกต้อแล้วครับเนี่ย สงสัยนกต้อเนาะพะเนี่ยอีกแล้วมื้อนี้ อาจารย์ท่านใดลองคอมเมนต์เบิ่งนะครับ แต่ว่าสอตำตา สนับปีก หัวมันเป็นหัวน้อยๆครับ ตัวใหญ่อยู่หัวน้อยๆขาใหญ่ๆ แต่ผมฟังเบิ่งมันมีอ่าง2คำครับนกตัวนี้ตอนมันเขามารวมต้น เหนียวแห้งครับรวมต้น2 ชั่วโมง2 ชั่วโมงจะค่อยเหยียบ คือ2 ชั่วโมงครึ่งหมดแล้วแต่ฟังเบิ่ง เพิ่งสนับปีครับแน่น อันนี้เป็นนก แถบภูเขานะครับ แต่พอท่านถึงขึ้นภูเขาปานใด นี่ครับภูเขา อยู่แถบภูเขา แต่ก็อยู่ในเขตภูเขา โอ้สีงามครับบัดปล่อยแล้วงามอยู่ แต่ว่า เป็นนกสีดำๆบ่สีขาวคือผมต่อได้ ตัวเฉลยตัวหัน นี่ก็เฉลยตัวที่11ของเงาะป่าแหละครับ เสียงใหญ่มีคู่อ่าง2คำ ข้างหลังนี่ยังมีนกขันอยู่ด้วยครับ ตอนผมมาที่แรกเงียบ ผมมาที่แรกครับเงียบเบิดนกเพราะเอาเงาะป่าขึ้นไป ขันโยนอยู่6-7 ค่ำนะครับนกป่านี้นกป่าแตกบึมบัมบึมบัมเลย จักมาได้ทางไหนเนี่ยขัน เดี๋ยวนี้วนวนอยู่น้ำมันเดี๋ยวนี้กับสี่หาตัวขันอ้อมมันอยู่ นี่ครับอันนี้ก็เสียงกับมันนี่เสียงขันอยู่ มาแล้วครับ ตอนนี้ก็ ประมาณ10 โมง10 โมงเช้า รอเบิ่งครับฮอดบ่ายๆผมว่า บ่เนี่ย อาจจะดีไปแต่ผมใส่ค้อนเก่าไว้ผมบ่เอานกลงมา ถ้าอาจารย์ท่านใดเข้ามาชมคลิปนี้แล้ว ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ หนุ่มอั๋นพาเลาะด้วยครับ ผมก็สิขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ สวัสดีครับ มาแล้วครับมื้อนี้